ยำสาหร่ายกับไข่กุ้ง ยำสาหร่ายบวกไข่กุ้ง ป๊าบ ตามด้วยไข่กุ้ง หอมน้ำมันงามากเลย เขามีแถมนี่ให้ด้วยนะ โซยุกับวาซาบิ อันนี้อร่อยละ ยำสาหร่ายกับไข่กุ้ง อร่อย อันนี้ไซส์ครึ่งกิโล ใครที่ชอบยำสาหร่ายนะ แนะนำอันเนี้ยห้ามพลาด เนี่ยอร่อย ขอราดมายองเนสหน่อยนะ แบบนี้เลย ไปครับ เข้ากันจัดเลย